อ่าสวัสดีนักเรียนป .สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันนะครับ ในการทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดเก้า นะครับ อยู่ที่หน้า ห้าสิบเจ็ด นะครับ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบเจ็ด ได้เลยครับผม อ่าเริ่มต้นที่ข้อแรกนะครับ แบบฝึกหัด สามจุดเก้า เราจะทำโดยใช้วิธีการหารยาวนะครับ ซึ่งการหารยาวเราเรียนกันไปแล้วเนาะ ก็คือเราจะนำตัวหารหารตัวตั้งทีละช่องอ่ะเรามาดูนะครับ อ่ะแปดคูณอะไรใกล้เคียงหกมีไหมลูก ไม่มีใส่เลขศูนย์นะครับแปดคูณศูนย์เป็นศูนย์เด็กๆก็เอามาลบกันนะครับหกลบศูนย์เหลือเท่าไหร่ลูกหกลบศูนย์เหลือเป็นหกและให้ดึงตัวถัดไปลงมานะครับ ลบเสร็จแล้วดึงเลขสองลงมา ต่อไปครับแปดคูณอะไรได้เป็นหกสิบสองหรือใกล้เคียงหกสิบสองครับ เราก็ท่องแม่แปดไปเรื่อยลูกอ่าแปด ห้า สี่สิบแปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ ถ้าแปด แปดเกินไหมครับ เกินเนาะแปด แปด หกสิบสี่เกินดังนั้นได้แค่แปดแล้วครับแปด เจ็ด อ่าแปด แปด หกสิบสี่เกินได้แค่แปด เจ็ดแปด ห้า สี่สิบ แปด หก สิบแปด แปด เจ็ด ห้า หกนะครับเป็นห้าสิบหกหนูก็ลบกันเลยหกสิบสองลบห้าสิบหกลูก อ่าหกยืมนะเป็นห้านี่กลายเป็นสิบสองนะครับสิบสองลบหกเท่ากับหกนะครับเรียบร้อยเมื่อลบเสร็จแล้วเด็กๆตัวดึงตัวถัดไปลงมาเลยนั่นก็คือเลขอะไรครับตึ๊ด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 นั่นคือเลขเก้าดึงลงมาเลยครับแปดคูณอะไรใกล้เคียงหกสิบเก้า แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ถ้าแปด เก้า เจ็ดสิบสองเกินดังนั้นได้แค่แปด แปดนะครับได้แค่แปด แปด แปด แปดเป็นหกสิบสี่อ่าและก็เอาผลลัพธ์มารบกันเก้าลบสี่เหลือเป็นเท่าไหร่ครับเก้าลบสี่เหลือเป็นห้า หกลบหกเป็นศูนย์หมดเกลี้ยงเมื่อเสร็จแล้วเมื่อลบเสร็จแล้วให้ดึงหลักถัดไปลงมาซึ่งคือเลขอะไรครับคือเลขห้าดึงลงมาตอนนี้กลายเป็นห้าสิบอะไรครับห้าสิบห้า แปดคูณอะไรใกล้เคียงห้าสิบห้านะครับเราก็ท่องแม่แปดไปแปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหกเกินถ้าใช้แปด เจ็ด ห้าสิบหกเกินห้า ห้าเนาะได้แค่แปดอะไรครับแปด หก แปด หกเป็นเท่าไหร่ลูกแปด หกเป็นสี่สิบอะไรแปด หก สี่สิบแปดนะครับนี่แล้วเราก็ลบกันซึ่งมีการยืมนิดหน่อยเนาะห้าลบแปดไม่ได้ยืมห้ามาด้านหน้าเหลือสี่อันนี้กลายเป็นสิบห้า สิบห้าลบแปดได้เท่าไหร่ลูกสิบห้าลบแปด แปดบวกสองเป็นสิบแล้วบวกอีกห้าเป็นเจ็ดนะครับแสดงว่าสิบห้าลบแปดเหลือเจ็ด นะครับ เมื่อลบเสร็จแล้วดึงหลักถัดไปลงมาตัวสุดท้ายแล้วซึ่งนั่นก็คือเลขสี่นะครับแปดคูณอะไรใกล้เคียงเจ็ดสิบสี่ แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ แปด เก้า เจ็ดสิบสองอ่าแปด เก้า เจ็ดสิบสอง นะครับ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง ลบกันนะครับเรียบร้อยสี่ลบสองเหลือเศษสองนั่นเองดังนั้นข้อนี้นะครับผลหารอยู่ด้านบนสุดผลหารเป็น เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเก้า นะครับเศษสองอ่าหลังจากที่เราหารเสร็จแล้วลูก เรารู้ได้ไงว่าเราที่เราทำเราทำได้ถูกต้องนะครับเราก็จะมีวิธีการตรวจคำตอบหรือการตรวจสอบนั่นเองนะครับอ่าวิธีการตรวจสอบทำยังไงให้เอาผลหารที่ได้นะครับเอาผลหารที่ได้มา เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเก้า มา ผลหารที่ได้นะครับคูณกับตัวหารคือเลขแปดนะครับถ้ามีเศษให้เราบวกเศษด้วยซึ่งข้อนี้เศษเป็นเลขอะไรลูกเศษเป็นเลขสองอ่ะเดี๋ยวครูเปาลองไปตรวจคำตอบให้ดูซิว่าจะได้เท่ากับตัวตั้งจริงไหมอ่าเราจะได้มั่นใจว่าเราทำถูกไหม เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเก้า คูณแปดนะครับ อ่ะ โอเคนะคูณแปดนะครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสองใส่สองทดเจ็ดนะครับแปดบวกแปดคูณหกครับแปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดบวกเจ็ดนะครับจะได้เป็น ห้าสิบห้านะครับหนูก็ใส่ห้าทดห้า แปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่นะครับทดอีกห้าเป็นหกสิบเก้าหนูก็ใส่เก้าทดหกต่อไปแปด ห้า สี่สิบ แปด หกสิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหกทดอีกหกก็เป็นหกสิบสองนะครับเราได้ผลคูณแล้วนะลูกแต่เรามีเศษต้องบวกอีกสองนะครับซึ่ง หกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยบวกเศษสองนะครับมันก็จะได้คำตอบเป็น หกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเพิ่มไปอีกสองเด็กๆเราดูซิว่าตรงกับตัวตั้งไหม หกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ดูซิ อ่าตรงไหมลูก หกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ จะเห็นว่าตรงเป๊ะเลยแสดงว่าข้อนี้เราหารได้ถูกอะไรครับได้ถูกต้องนะครับก็เขียนเลยได้เท่ากับ หกหมื่น นะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับตรงดังนั้นนะครับเด็กๆลอกโจทย์มาเลยโจทย์เราให้อะไรมาเราลอกโจทย์มาเลยนะครับให้ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ มานะครับหารกับแปดนะครับได้เท่ากับ นะครับได้เท่ากับผลลัพธ์ได้เป็นเท่าไหร่ครับผลลัพธ์จากการหารได้เป็น เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเก้า นะครับ เศษเท่าไหร่ลูกเศษเท่าไหร่เศษสองเนาะข้อนี้เนี่ยลบกันเหลือเศษสองนะครับ อ่าดังนั้นตัวเลขข้างล่างนะครับตอบเป็นตัวเลขไทยก็ได้นะครับ เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเก้า นะครับ เศษอะไรลูก เศษสองนั่นเองเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับข้อแรกนะครับอันนี้เป็นวิธีการหารยาวนะครับโอเคเรียบร้อยไหมลูก อ่านะครับ เราจะไปดูข้อต่อไปกันข้อต่อไปคือข้อที่สองใช้วิธีการหารยาวเหมือนเดิมอ่ะหารทีละตัวเหมือนเดิมลูกอ่ะเริ่มที่แม่อะไรครับแม่สามตัวหารเป็นแม่สามใช้แม่สามคูณลูกคูณทีละช่องอ่ะเริ่มช่องแรกนะครับสามคูณอะไรใกล้เคียงเก้า สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า เก้าลบเก้าเหลือเป็นศูนย์และดึงศูนย์ลงมานะครับสามคูณอะไรเป็นศูนย์ก็สามคูณศูนย์นะครับเป็นศูนย์นะครับลบกันเหลือศูนย์แล้วเราก็ดึงสามลงมานะครับ สามคูณอะไรได้เป็นสามลูกสาม หนึ่งอะไรสาม หนึ่ง สามโอ้โห ลบกันเหลือศูนย์แล้วเราดึงอะไรลูกดึงช่องต่อไปลงมาดึงเลขเจ็ดลงมาสามคูณอะไรใกล้เคียงเจ็ด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกนะครับ เจ็ดลบหกเหลือสองอ่ะขออภัยเจ็ดลบหกเหลือหนึ่งนะครับอ่าเจ็ดลบหกเหลือหนึ่งอ่ะ แล้วเราก็ดึงตัวซ้ายลงมาคือดึงเลขเจ็ดลงมาต่อไปสามคูณอะไรใกล้เคียงสิบเจ็ดนะครับสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปดถ้าใช้หกเกินดังนั้นได้แค่สามนะครับสาม ห้า สิบห้าเรียบร้อย นะครับอ่ะเด็กๆก็มาลบกัน จะเห็นว่าเหลือเศษเท่าไหร่ครับลูกเหลือเศษเป็นเหลือเศษเป็นอะไรอ่ะผมเปาเขียนผิดขออภัยแป๊บนะลูก กดผิดอ่าเหลือเศษเป็นอะไรครับเหลือเศษเป็นเลขอะไรเจ็ดลบห้าเหลือเป็นสองนะครับเนาะโอเคเรียบร้อยแสดงว่าเศษเป็นเลขอะไรลูกเศษเป็นเลขสองนั่นเองอ่าหลังจากหารเสร็จแล้วมาทำอะไรเราได้ผลหารแล้วเราก็นำมาตรวจคำตอบหรือตรวจสอบนั่นเองนะครับ ผลหารเราได้เท่าไหร่ลูก ผลหารเราได้ สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ คูณกับอะไรลูกคูณกับตัวหารก็คือเลขสามถ้ามีเศษให้บวกเศษข้อนี้เศษเป็นเลขสองนะครับ ดูซิเอาไปเช็คเป็นครูเปาไปตัวคำตอบก่อนดูซิว่าได้ตรงกับตัวตั้งหรือเปล่า สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณสามบวกสอง อ่ะ อ่ะคูณก่อนนะลูกสาม ห้า สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามคูณสองเป็นหกทดหนึ่งเป็นเจ็ด สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณศูนย์เป็นศูนย์และสามคูณสามเป็นเก้าบวกเศษอีกสองนะครับจากเก้า เก้าหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบห้าบวกเศษอีกสองก็เท่ากับเท่าไหร่ลูกก็เท่ากับเก้าอะไร เก้าหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ อะไรเพิ่มอีกสองก็เป็นเจ็ดสิบอะไรลูกเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมอ่ามันก็จะได้เพิ่มอีกสองก็จะได้เป็นเก้าอะไรครับเก้า เก้าหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรียบร้อยนะครับได้ผลลัพธ์แล้วดูซิว่าได้เท่ากับตัวตั้งไหมอ่ะเก้าศูนย์สามเจ็ดเจ็ด เก้าศูนย์สามเจ็ดเจ็ด ตรงเป๊ะเลยนะครับเห็นไหมครับแสดงว่าข้อนี้เราหารได้ถูกอะไรลูกได้ถูกอะไรถูกต้องนะครับเรียบร้อยดังนั้นเขียนสรุปลอกโจทย์มาเลยดังนั้นโจทย์เราบอกว่าอะไรให้เราเอา เก้าหมื่น นะครับสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับหารสามนะครับได้คำตอบเท่ากับเก้า เก้าอะไรลูก ได้คำตอบเท่ากับอ่าสามอะไร สามหมื่น นะครับนี่คำตอบผลหารอยู่ตรงนี้ สามหมื่น นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามีเศษนะครับเศษอะไรข้อนี้เศษสอง เรียบร้อยนะครับพอเด็กๆเขียนเศษตอบก็เปลี่ยนเป็นเลขไทยนะครับก็เป็น สามหมื่น นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเศษอะไรลูกเศษสองเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าต่อไป อ่าต่อไปเป็นวิธีการหารสั้นเอาละหารสั้นบ้างนะครับเปลี่ยนจากหารยาวเป็นหารสั้นนะครับวิธีการหารสั้นวิธีการทำนะครับคล้ายๆหารยาวโดยนำตัวหารนะครับไปหารตัวตั้งทีละช่องเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะลูก สองคูณอะไรใกล้เคียงหนึ่งลูกสองคูณศูนย์ได้ศูนย์ครั้งนะครับได้ศูนย์ครั้งสองคูณศูนย์ครูเปาทดด้านล่างนะเป็นศูนย์และเอาด้านบนลบด้านล่างลูกหนึ่งลบกับศูนย์ด้านล่างหนึ่งลบศูนย์เป็นหนึ่งให้หนูทดในช่องถัดไปนะครับช่องถัดไปกลายเป็นเลขอะไรละหนึ่งลบศูนย์ได้หนึ่งช่องถัดไปกลายเป็นเลขสิบนะครับสองคูณอะไรได้สิบลูกสอง ห้าเป็นสอง ห้าเป็นสิบ สิบลบสิบเป็นศูนย์อันนี้ไม่ต้องไปเขียนช่องถัดไปเพราะมันลบกันได้ศูนย์ใช่ปะด้านบนกับด้านล่างลบกันได้ศูนย์ต่อไปสองคูณอะไรเป็นสองลูกสอง หนึ่งอะไรสอง หนึ่ง สองอ่าสองคูณหนึ่งเป็นสองลบกันหมดเกลี้ยงไหมลูกสองลบกับสองหมดไหมหมดเกลี้ยงเหลือศูนย์ไม่ต้องไปทดหน้าอันหน้าต่อไป ต่อไปช่องต่อไปเป็นเลขสี่ สองคูณอะไรได้สี่ลูกสอง หนึ่ง สอง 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 สี่นะครับได้สี่ สี่ลบสี่หมดเกลี้ยงไหมตัวบนลบตัวล่างหมดเกลี้ยงไหมลูกหมดเกลี้ยงก็ไม่มีทดหลักต่อไปต่อไปสองคูณอะไรใกล้เคียงเจ็ดลูกสอง หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปดถ้าสอง สี่เกินได้แค่สอง สามอะไรสอง สาม หกลูกเจ็ดลบกับหกด้านล่างเหลือเท่าไหร่ลูกเจ็ดลบหกเหลือเศษเท่าไหร่เจ็ดลบหกเหลือเศษหนึ่งนั่นเองเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับวิธีการหารสั้นนะครับเหมือนเดิมเมื่อหารเสร็จแล้วนะครับผลหารอยู่ตรงไหนเด็กๆผลหารอยู่ตรงไหนลูกผลหารอยู่ในช่องไฟอันนี้ช่องที่สองนี่คือผลหารเห็นไหมลูกนี่นี่คือผลหารนะลูกสู่อ่า ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับเศษหนึ่ง อ่าเราเอาผลหารที่ได้นะครับ มาตรวจสอบนะครับโดยนำตัวหารอ่านำผลหารนะครับขออภัยอ่าห้าหมื่นอ่า ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับเอาผลหารคูณตัวหารตัวหารเป็นเลขสองถ้ามีเศษบวกเศษด้วยบวกเศษอันนี้มีเศษบวกหนึ่งถ้าเราทำถูกต้องได้เท่ากับตัวตั้งอ่ะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันครูเปาตรวจสอบในกระดาษทดนะ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คูณสองและบวกเศษ อ่าและอ่าคูณกันนะลูกสองคูณสามเป็นหก สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณหนึ่งเป็นสองและสองคูณห้าเป็นสิบนะครับและหนูก็บวกอะไรลูก หนูก็บวกเศษบวกหนึ่งนะครับเรามีเศษบวกหนึ่งซึ่ง หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบหก บวกอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งอะไรครับ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองตรงไหมลูกหนึ่งศูนย์สองสี่เจ็ดดูที่ตัวตั้งซิลูกตรงไหมเอ่ยหนึ่งศูนย์สองสี่เจ็ดตรงไหมตรงเป๊ะเลยนะครับได้เป็นหนึ่งศูนย์สองสี่เจ็ดนะครับแสดงว่าข้อนี้เราหารได้ถูกอะไรเราหารได้ถูกต้องนะครับเรียบร้อยดังนั้นเอาที่โจทย์ให้มามาเขียนดังนั้นนะครับ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด หารสองนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับหารสองนะครับได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ลูกที่เราได้เป็น ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับนี่นะครับเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เศษเท่าไหร่เศษหนึ่งนะครับเรียบร้อยอันนี้ก็ตอบเป็นเลขไทยได้เลยนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ เศษอะไรลูกเศษหนึ่งเรียบร้อยนะครับ เสร็จนะครับโอเคนะครับอ่าไปดูข้อต่อไปข้อสองใช้วิธีการหารอะไรหารสั้นอ่าวิธีการหารสั้นเหมือนเดิมนำตัวหารหารตัวตั้งทีละช่องนะครับหกคูณอะไรได้สองมีไหมลูก มีไหมหกคูณอะไรได้สอง หกหนึ่งหก ไม่ได้ดังนั้นได้แค่เลขอะไรครับเลขศูนย์หกคูณศูนย์เป็นศูนย์เด็กๆเอาตัวบนลบตัวล่างลูกสองลบกับศูนย์ได้เท่าไหร่สองลบศูนย์ได้สองให้หนูทดในช่องถัดไปนะครับนี่ได้สองชดในช่องด้านถัดไปอ่ะ ช่องถัดไปก็เป็นยี่สิบเอ็ดแล้วลูกหกคูณอะไรใกล้เคียงยี่สิบเอ็ด หก หนึ่ง หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ถ้าหก สี่เกินดังนั้นได้แค่หกอะไรลูกหก สาม หก สามเป็นเท่าไหร่หก สาม สิบแปด สิบแปดเอายี่สิบเอ็ดลบกับสิบแปดได้เท่าไหร่สิบแปดก็เป็นสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามครั้งใช่ไหมลูกแสดงว่าเหลือเศษสามอ่าเหลือสามหนูก็เอาสามไปทดในช่องถัดไปอ่าต่อไปครับหกคูณอะไรใกล้เคียงสามสิบหกลูกหก ห้า สามสิบหก หก สาม หกได้พอดีเลยนะครับได้หกครั้งหก หกเป็นสามสิบหกลูก สามสิบหกลบกับสามสิบหกด้านบนหมดไหมครับหมดไหมลูกหมดเกลี้ยงนะครับสามสิบหกลบสามสิบหกหมดเกลี้ยงเลยต่อไปช่องถัดไปเลยไม่มีตัวทดนะครับเป็นเลขสี่ หกคูณอะไรได้สี่มีไหมลูกหกคูณหนึ่งเป็นหกแล้วใช่ไหมถ้าไม่มีเติมเลขศูนย์ใช่ไหมครับหกคูณศูนย์เป็นศูนย์นะครับหนูก็เอาสี่ลบศูนย์ สี่ลบศูนย์เหลือเป็นสี่เอาไปชดอ่าไปทดในช่องถัดไปนะครับต่อไปสุดท้ายแล้วหกคูณอะไรใกล้เคียงสี่สิบห้า หก ห้า สามสิบ หก หก สาม หก หก เจ็ด สี่ สอง หก แปด สี่ แปดถ้าหก แปด สี่ แปดเกินดังนั้นได้แค่หกอะไรหก เจ็ด หก เจ็ดเป็นเท่าไหร่หก เจ็ดเป็นสี่สิบสองซึ่งเด็กๆเอาสี่สิบห้าตั้งลบสี่สิบสองเหลือเท่าไหร่ลูก สี่สิบห้าลบสี่สิบสองเหลือเศษเท่าไหร่เหลือเศษเป็นเลขห้าลบสองเหลือเป็นเลขสามเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่หารเสร็จแล้วผลลัพธ์อยู่ช่องนี้เนาะช่องตรงกลางดูดีๆนะลูกอันล่างสุดมันคือตัวที่เราทดนะครับไว้ลบผลลัพธ์อยู่ตรงนี้นะลูกอยู่บรรทัดนี้ใต้เส้นสีเหลืองที่ครูเปาขีดนะครับ อ่ะอยู่บนเส้นสีเหลืองที่ครูเปาขีดนะครับนี่อยู่ตรงนี้สามหกศูนย์เจ็ดนะครับ อ่าโอเคนะครับพอได้แล้วเด็กๆไปตรวจสอบอ่าวิธีการตรวจสอบทำอย่างไรนะครับ อ่าตรวจสอบยังไงลูกเอาผลอะไรเอาผลหารที่ได้คือ สามพันหกร้อยเจ็ด นะครับ สามพันหกร้อยเจ็ด คูณตัวหารนะครับตัวหารเป็นเลขหกนะครับถ้ามีเศษให้เราบวกเศษเศษเป็นเลขสามอ่ะไปเช็คคำตอบกัน สามพันหกร้อยเจ็ด คูณหกบวกสามนะครับ อ่ะครูเปาเช็คคำตอบนะ หก เจ็ด สี่ สิบสองใส่สองทดสี่ หกคูณศูนย์เป็นศูนย์ทดสี่เป็นสี่ หกคูณหกเป็นสามสิบหกใส่หกทดสาม หก สาม สิบแปดทดอีกสามเป็นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับและคำตอบเป็น สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง นั่นเองนะครับมีเศษเท่าไหร่เมื่อกี้นี้เศษสามใช่ไหมลูกบวกสามแสดงว่าถ้าเศษสามนะครับสี่ อ่า สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสองบวกสามก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลูกเป็น สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบอะไรครับสองบวกสามเป็นสี่สิบห้าแสดงว่าผลลัพธ์เรานะครับต้องได้เป็น สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ดูซิว่าตรงกับตัวตั้งไหมลูกตรงไหม สองหนึ่งหกสี่ห้าตรงไหมลูกตรงเป๊ะเลยนะครับได้เป็นสองหนึ่งหกสี่ห้าแสดงว่าข้อนี้เราหารได้ถูกอะไรลูกได้ถูกต้องนะครับ อ่าดังนั้นเด็กๆเขียนโจทย์เลย อ่าโจทย์ลอกมาเลยลูกนำอะไร สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า หารหก ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับ สอง อ่าคำตอบได้เป็น สามพัน ครูเปาเขียนผิดขออภัยได้เป็น สามพัน เลยลูก สามพันหกร้อยเจ็ด ใช่ไหมผลหารที่ได้นะครับ เศษเท่าไหร่ลูกเศษสามนะครับ ดังนั้นคำตอบเขียนเป็นเลขไทยได้เลยลูก สามพันหกร้อยเจ็ด นะครับ เศษเท่าไหร่ลูก เศษสามนั่นเองเรียบร้อยนะครับอ่า ต่อไปนะครับ ข้อสามหารสั้นข้อสามนะครับเหมือนเดิมลูก เอาห้าหารทีละตัว อ่า ห้าหารทีละช่องลูก ห้าอะไรครับห้าหนึ่งอะไรห้าหนึ่งห้าพอดีห้าลบห้าหมดไหมลูกหมดแล้วเป็นศูนย์ไม่ต้องทดช่องถัดไปนะครับต่อไปเป็นเลขหนึ่งห้าคูณเลขใกล้เคียงหนึ่งไม่มีก็คือเลขศูนย์ห้าคูณศูนย์เป็นศูนย์นะลูกหนึ่งลบศูนย์ด้านล่างเป็นเลขหนึ่งไปชดในช่องถัดไปครับห้าคูณเลขใกล้เคียงสิบสี่ลูกห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบนะครับ ซึ่งเอาสิบสี่ลบสิบได้เศษเท่าไหร่ได้เศษสี่ไปทดในช่องถัดไปครับต่อไปสี่สิบสอง ห้าคูณเลขใกล้เคียงสี่สิบสองครับห้า สามสิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามห้า แปด สี่สิบนะครับห้า แปด สี่สิบนะครับซึ่งเอาสี่สิบสองลบสี่สิบเหลือเท่าไหร่ครับเหลือเศษสองไปทดในห้องถัดไปลูกอ่าห้าคูณอะไรเป็นยี่สิบห้าลูกห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับ หมดไหมลูกห้า ห้า ยี่สิบห้าหมดเกลี้ยงไหมยี่สิบห้าหรือยี่สิบห้าหมดเกลี้ยงเลยห้องถัดไปก็ไม่มีตัวทดลูกต่อไปห้าคูณอะไรใกล้เคียงเจ็ดลูกห้า หนึ่ง ห้าถ้าห้า สอง สิบเกินดังนั้นได้แค่หนึ่งอะไรห้า หนึ่ง ห้าซึ่งเจ็ดลบห้าเหลือเศษเท่าไหร่ลูกเจ็ดลบห้าเหลือเศษสองเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับผลหารอยู่ในช่องตรงนี้นี่นะครับอยู่ตรงช่องตรงนี้บนเส้นสีเหลืองที่เปาขีด นี่นะครับอันนี้คือผลหารนะครับอ่ะโอเคนะครับเด็กๆเอาผลหารมาตรวจคำตอบกันเร็วนะครับผลหารที่ได้ก็คือหนึ่งอะไรครับหนึ่งแสนหนึ่งแสนสอง พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ นะครับเอาผลหารคูณกับตัวหารนะครับตัวหารเป็นเลขห้าถ้ามีเศษให้เราบวกเศษครับอันนี้มีเศษเป็นเศษสองให้เราบวกนะบวกเศษ โอเคเดี๋ยวเราไปตรวจคำตอบกันนะครับหนึ่งแสนสองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดคูณห้า นี่เนาะอ่ะคูณห้านะครับตัวคำตอบ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้านะครับห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสองนะครับแปดคูณห้าเป็นสี่สิบทดสองเป็นสี่สิบสองใส่สองทดสี่นะครับห้าคูณสองเป็นสิบทดสี่เป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งนะครับห้าคูณศูนย์เป็นศูนย์ทดหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าเมื่อกี้เศษเท่าไหร่ลูกครูเปาลืมดูเลยเมื่อกี้เศษเท่าไหร่เศษสองแสดงว่าเราก็บวกอะไรลูกบวกอะไรบวกสองใช่ไหม บวกสองซึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบห้าบวกสองก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับลูกมันก็จะได้เป็นห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบอะไรครับห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับจะได้คำตอบเป็นห้าหนึ่งสี่สองห้าเจ็ดเราไปดูซิว่าเอผลลัพธ์ที่ได้ตรงกับตัวตั้งไหมลูกห้าหนึ่งสี่สองห้าเจ็ดอ่ะดูซิตรงไหมลูกห้าหนึ่งสี่สองห้าเจ็ดเห็นไหมครับว่าตรงเป๊ะเลยแสดงว่าเราหารได้ถูกอะไรครับเราหารได้ถูกต้องอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ หนูก็ลอกเลยผลหารที่ได้เป็นเท่าไหร่ครับ อะไรครับเป็นเท่าไหร่เท่ากับตัวตั้งเป็นห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเรียบร้อยต่อไปดังนั้นนะครับเด็กๆลอกโจทย์เนี่ยครับดังนั้นห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ดหารห้านะครับ นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งอะไรหนึ่งแสนนะครับเท่ากับหนึ่งแสน นะได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งแสนนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับมีเศษอะไรลูกมีเศษสองนะครับเรียบร้อยตรงตอบก็เขียนเป็นเลขไทยนะครับ เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับพอได้แล้วนะครับไปดูซิต่อไปเป็นอะไรครับอ่ามีข้อสี่นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน หารเก้านะครับเหมือนเดิมเอาเก้าหารแต่ละตัวเลยนะครับรวดเร็วนะครับเริ่มเลย เก้าหารเจ็ดได้ไหมครับไม่ได้เก้าใส่ศูนย์เพราะเก้าหนึ่งเก้านะครับลูกเก้าคูณศูนย์เป็นศูนย์นะครับเจ็ดลบศูนย์ได้เป็นเจ็ดทวนในช่องถัดไปครับเป็นเจ็ดสิบแปด เก้าคูณอะไรใกล้เคียงเจ็ดแปดลูกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดเอ็ดเกินดังนั้นได้แค่เก้าแหละครับเก้าแปดเป็นเจ็ดสิบสองหนูลบที่ลูกแปดลบสองเหลือเท่าไหร่เจ็ดแปดลบเจ็ดสองเหลือเป็นหกหนูก็ทดหกในช่องถัดไปเป็นหกสิบสี่ เก้าคูณอะไรใกล้เคียงหกสี่ลูกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าเจ็ดหกสามใกล้เคียงสุดแล้วลูก หนูดูนะหกสิบสี่ลบด้วยหกสิบสามด้านล่างเหลือเป็นเศษอะไรครับเหลือเป็นหนึ่งทดในช่องถัดไปเก้าคูณอะไรใกล้เคียงสิบลูกเก้าหนึ่งเก้านะครับสิบลบเก้าเหลือเศษหนึ่งทดในช่องถัดไปนะครับเก้าคูณอะไรใกล้เคียงสิบก็เก้าหนึ่งเก้านะครับ อ่าสิบลบเก้าเหลือเศษหนึ่งทดในห้องถัดไปต่อไปเก้าคูณอะไรใกล้เคียงสิบก็เก้าหนึ่งเก้านะครับเรียบร้อยเนาะอ่าได้เศษหนึ่งนะครับที่จริงนะครับถ้าเรามั่นใจในการหารเด็กๆจะตรวจคำตอบหรือไม่ตรวจคำตอบก็ได้นะครับแต่อยากให้มั่นใจนะครับแต่ตรวจสอบคำตอบก็จะทำให้เรามั่นใจระดับหนึ่งอันนี้ครูเปาขอเขียนเลยเนาะอ่า อันนี้ครูเปามั่นใจว่าถูกแน่นอนนะครับขอไม่ได้ตรวจแล้วกันอันนี้ขอเขียนแล้วกันอ่ะตรวจสอบทำยังไงอันนี้ตรวจสอบนะครับเอาผลหารที่ได้ก็คือแปดอะไรครับ แปดหมื่น นะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ คูณตัวหารเป็นเลขเก้าบวกเศษเศษเป็นเลขหนึ่งนะครับมั่นใจว่าข้อนี้ถูกแน่นอนขอไม่ตรวจสอบคำตอบนะครับได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งก็เป็นเจ็ด เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับ อ่า โอเคนะครับดังนั้นนะครับเมื่อเรามั่นใจเสร็จแล้วนะครับ ครูเปาก็ เขียนดังนั้นนะครับโดยลอกโจทย์มาเลยโจทย์บอกว่าอะไร เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน หารเก้านะครับ หารเก้านะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ลูกได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดหมื่นเจ็ดพันสิบ อะไรได้ผลลัพธ์เท่ากับ แปดหมื่นเจ็ดพันสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ เศษเท่าไหร่ลูกข้อนี้เศษเศษหนึ่งเนาะอ่า เวลาตอบนะครับเด็กๆก็เขียนเป็นเลขไทยเลย แปดหมื่น เจ็ดพัน นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ เศษหนึ่ง เรียบร้อยนะครับอ่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับต่อไปจะเป็นโจทย์นะครับของการหารบ้าง ข้อแรกนะครับ แม่ค้านำดอกบัว สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ ดอกมามัดเป็นกำกำละเก้าดอกนะครับ จะได้ทั้งหมดเขาบอกว่าจะได้ดอกบัวคิดเป็นกี่กำนะครับแล้วก็เหลือกี่ดอกนะครับแสดงว่าข้อนี้มีหารแบบเหลือเศษแน่นอนอ่ะครูเปาไม่รอช้านะครูเปาหารนะครับอันนี้เด็กๆไปทดเองนะเพราะหนังสือมันไม่มีนะลูกหนังสือมันอ่าแบบหัดมันไว้เติมคำตอบนะลูกอันนี้คุณครูทำ เป็นกระดาษทดเพิ่มมานะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะ เก้าคูณอะไรได้สองมีป่ะไม่มีใส่เลขศูนย์ เก้าคูณศูนย์เป็นศูนย์ลูกสองลบศูนย์เป็นสองชดในทดในช่องถัดไปต่อไปเป็นยี่สิบสี่ เก้าคูณอะไรใกล้เคียงยี่สิบสี่ลูกเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเกินได้แค่เก้า สอง สิบอะไรสิบแปดหนูลบสิลูกยี่สิบสี่ลบสิบแปดได้เท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกยี่สิบสี่ลบสิบแปด สิบแปดก็เป็นสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ลูกได้หกครั้งนะครับได้เป็นเลขหกอ่าเด็กๆลองลบนะยี่สิบสี่ลบสิบแปดได้เป็นหกนะครับเป็นหก หกต่อไปเก้าคูณอะไรใกล้เคียงหก หกลูกเก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด หก สาม เก้า แปด เจ็ด สองเกินดังนั้นได้แค่เก้า เจ็ดเท่าไหร่ครับ เก้า เจ็ด หกสิบสามนะครับ หก หกลบหก สามนะครับหกลบสามเหลือสามทดในช่องถัดไปเป็นสามสิบเก้า เก้าคูณอะไรใกล้เคียงสามสิบเก้าลูกเก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หกนะครับเก้า ห้า สี่ ห้าเกินได้แค่เก้า สี่ สามอะไรสาม หกนะลูกเก้าลบหกเหลือเศษสามนะครับ ทดในห้องถัดไปเก้าคูณอะไรใกล้เคียงสามสิบลูกเก้า หนึ่ง เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หก และใกล้เคียงสุดนะครับได้เท่าไหร่ครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งสามสิบลบยี่สิบเจ็ดเหลือเศษเท่าไหร่ลูกเหลือเศษเท่าไหร่เหลือเศษสามดังนั้นตอบเขาได้แล้วเราได้ดอกบัวกี่กรัมลูกดอกบัวกี่กรัมก็คือผลอะไรผลหารนั่นเองแสดงได้ว่าได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ครับสองอะไร สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม นะครับ เหลือดอกบัวกี่ดอกครับก็คือตัวเศษนั่นเองเหลือดอกบัวสามอะไรสามดอกแสดงว่าข้อนี้นะครับได้ดอกบัว สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม กรัมแล้วก็เหลือเป็นสามดอกนะครับที่เหลือเศษโอเคนะครับเรียบร้อยเนาะอันนี้เสร็จแล้วไปข้อสองนะครับ อ่าโรงงานผลิตน้ำดื่ม สามหมื่นห้าพัน ขวดจัดเป็นแพ็คแพ็คละหกขวดนะครับ อ่าวิธีการทำนะครับลูกหนูเอาหนูเอาไว้นั่นคูณได้เลยนะครับเอาไว้นั่นคูณได้เลยนะครับก็คือนำหกหารแต่ละช่องได้เลยนะครับ หกอะไรลูกหกหารสามไม่ได้ก็ใส่ศูนย์นะครับก็สามลบศูนย์เหลือสามแล้วสามไปอ่าขออภัยครับเขียนผิดหกคูณศูนย์เป็นศูนย์ขออภัยลูกอ่าแล้วหนูก็นำอะไรครับหนูนำสามลบกับศูนย์ได้เป็นเศษสามนะครับไปชดในช่องถัดไปนะครับ เป็นสามสิบห้า หกคูณอะไรใกล้เคียงสามสิบห้าลูกหก หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหกถ้าหก หกเกินดังนั้นได้แค่หกอะไรหก ห้า สามอะไรสามสิบนะครับ ดังนั้นสามสิบลบสามสิบห้าเหลือเท่าไหร่ลูกสามสิบลบสามสิบห้าเหลือเป็นห้านะครับเด็กๆก็ทดในช่องถัดไปเป็นห้าสิบ หกคูณอะไรใกล้เคียงห้าอะไรห้าสิบนะครับหก ห้า สามสิบ หก สาม หก เจ็ด สี่ สอง หก แปด สี่ แปดนะครับหก แปดเป็นสี่สิบอะไรลูกหก แปด สี่สิบแปดใช่ไหมลูกซึ่งห้าสิบลบสี่สิบแปดเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือเศษอะไรเหลือเศษสองก็ทดในช่องถัดไปอ่ะต่อไปหกคูณอะไรใกล้เคียงยี่สิบลูกหก หก สอง สิบสอง หก สามสิบแปดใช่ไหมลูกยี่สิบลบสิบแปดเหลือเท่าไหร่ลูกยี่สิบลบสิบแปดเหลือเศษสองนะครับเหมือนเดิมหกอะไรใกล้เคียงยี่สิบก็หก สามสิบแปดนะลูกซึ่งยี่สิบลบสิบแปดเหลือเศษเท่าไหร่ครับแน่นอนก็เหลือเศษสองนะครับ เรียบร้อยนะครับอ่ะเด็กๆดูนะครับพอได้แล้วนะลูก เขาถามว่าได้น้ำเป็นกี่แพ็คนะครับเราได้น้ำกี่แพ็คก็คือผลหารได้น้ำเป็น ห้าพันแปดร้อยสามสิบสาม แพ็คนะครับเติมเลย ห้าพันแปดร้อยสามสิบสาม แพ็คและเหลือน้ำกี่ขวดก็ตอบว่าเหลือน้ำเศษเศษของมันก็คือสองอะไรเหลือน้ำเป็นสองอะไรลูกเหลือน้ำเป็นสองอะไรสองขวดเรียบร้อยเสร็จแล้วอ่าและมาดูข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัด สามจุดเก้า กันแล้วนะครับเขาบอกว่ารังกระดาษหนึ่งใบบรรจุกระดาษได้ห้ารีมถ้ามีกระดาษ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด รีมถามว่าต้องใช้รังกระดาษทั้งหมดกี่ใบและเหลือกี่รีมนะครับโอเคเหมือนเดิมครับครูเปาใช้การหารสั้นในการทำนะลูกอ่าหนูไปหากระดาษทดเอานะ อ่าเริ่มต้นนะครับห้าคูณอะไรได้หนึ่งไม่มีลูกใส่ศูนย์ ห้าคูณศูนย์เป็นศูนย์นะลูกหนึ่งลบศูนย์ได้เป็นหนึ่งทดในช่องถัดไปครับต่อไปห้าคูณอะไรใกล้เคียงสิบสองลูกห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบนะครับสิบสองลบสิบเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือสองนะครับทดในช่องถัดไปเป็นต่อไปก็เป็นยี่สิบสี่ ห้าคูณอะไรใกล้เคียงยี่สิบสี่ลูกห้า หนึ่ง ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบถ้าห้า ยี่สิบห้าเกินไหมเกินได้แค่สี่ครั้งห้า สี่เป็นยี่สิบลูกยี่สิบสี่ลบยี่สิบเหลือเศษสี่นะครับเป็นสี่สิบแปด ห้าคูณอะไรใกล้เคียงสิบแปดลูกห้า ห้าอะไรนะห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้าถ้าห้าสิบเป็นห้าสิบนะครับได้แค่ห้าแหละครับห้า เก้าใกล้สุดแล้วห้า เก้า สี่สิบห้าซึ่งสี่สิบแปดลบสี่สิบห้าเหลือเศษเท่าไหร่ลูกแปดลบห้าเหลือเศษสามนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับแสดงว่าเด็กๆเราจะได้ผลหารได้เท่าไหร่แสดงว่าถ้าเรามีลังกระดาษเนี่ยทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด รีมเนี่ยเราบรรจุใส่กล่องกล่องละห้ารีมเนี่ยหนูจะได้ทั้งหมดคิดเป็นกี่ใบกี่ใบนี่คือผลอะไรครับ กี่ใบนี่คือผลผลอะไรลูกกี่ใบนี่คือผลอะไรครับกี่ใบนี่คือผลหารเนาะเป็นผลหารก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับสองร้อยสี่สิบอะไรสองร้อยสี่สิบเก้านะครับ และเหลือเศษเท่าไหร่ครับเหลือเศษสามอะไรสามรีมนั่นเองเรียบร้อยนะครับพอได้ไหมลูกก็คือใช้ความรู้นะครับในเรื่องของการหารยาวแล้วก็หารสั้นในการทำเด็กๆจะใช้วิธีการหารยาวในการทำอันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราถนัดถนัดหารแบบไหนเนาะโอเคนะครับ เรียบร้อยครับ